สวัสดีครับพบกับสู่ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ โอเล กุนนาร์ โซลชาคิดหนักแมนยูได้โอกาสคว้าดาวยิงลีกดังแต่ต้องปล่อยเอนิสันคาวานี่ แฟนปีศาจแดงว่ายังไง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวได้โอกาสในการคว้าดาวยิงของลีกดังมาเสริมคมแต่ต้องปล่อยเอนิสันคาวานี่ออกจากทีม เดอะซันนะครับสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญาอันเดรซิวากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสโมสรแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของเอนิสันคาวานี่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย ตอนนี้คาวานี่ในวัย 34 ปีนะครับตกลงปลงใจมาอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับหลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยทั้งสองฝ่ายมีสัญญาร่วมกันจะจบฤดูกาลนี้พร้อมด้วยออปชั่นสามารถขยายเพิ่มเติมได้อีก1ปีแต่ยูไนเต็ดไม่มีการตัดสินใจว่าจะใช้ออปชั่นดังกล่าวหรือไม่ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสื่อดังของแดนผู้ดีระบุว่าจัสเมนเดสเอเย่นคนดังเสนอโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวอันเดรซิวามาร่วมทีมโดยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับโอเล กุนนาร์ โซลชาว่าจะจัดการกับอนาคตของคาวานี่อย่างไรจะปล่อยออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเก็บไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้าเพราะคาวานี่ก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจไม่น้อยซัดไปแล้ว7ประตูกับ2แอสซิสต์จากการลงเล่น 24 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ สำหรับอันเดรซิวาในวัย 25 ปีมีผลงานการทำประตูที่ยอดเยี่ยมกระหน่ำไปแล้ว 18 ประตูจากการลงเล่น 20 นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาลนี้นะครับโอ้โห ก็ ถ้าหากเล่นดีนะฮะก็เอามาเลยครับเพราะว่านักเตะคนนี้นะฮะอันเดรซิวาอายุน้อยนะฮะส่วนเอนิสันคาวานี่เนี่ยก็อายุเยอะแล้วแต่ประสบการณ์เยอะนะครับก็อยากให้มองไปที่อนาคตแล้วกันนะครับ โดยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ในช่วงเวลานี้ไม่แพงนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวเป้านะครับเพราะว่ามาร์กซิยาวนี่กากเหลือเกินนะฮะหรือผู้ใดว่าจังไหนครับพอมีน้องก็มาลองมาเว้าพิมพ์กันมึงครับแต่ผมยังได้อยู่ครับหมอนี่อันเดรซิวา โดนปฏิเสธเซนเตอร์โมนาโกยอมรับเกือบได้ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมเบอร์นัวบาเดซิลนะฮะกองหลังของโมนาโกเปิดเผยว่าเขาได้ข้อเสนอมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ต้องปฏิเสธไป โอเล กุนนาร์ โซลชาพยายามอย่างหนักเพื่อจะนำเขาเข้ามาเป็นปราการหลังคนใหม่สู่ทีมเพื่อจับคู่กับฮาริมิกายโดยเชื่อว่าปราการหลังชาวฝรั่งเศสก็ถูกยกขึ้นมาพูดถึงไม่บ่อยซึ่งนั่นก็เป็นไปได้ว่ามีการเจรจากันระหว่างทั้งสองสโมสรได้เกิดขึ้นจริงบาร์ดี้ชิลนะฮะเป็นตัวหลักของนิโก้โควัตในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาทำงานได้ค่อนข้างดีจนประงาดขึ้นติดท็อปโฟร์โดยมีแต้มห่างจากเร็วจากฝูงเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นข้อเสนอมูลค่า22ล้านปอนด์ได้รับการตอบรับโดยต้นสังกัดของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าตัวผู้เล่นต่างหากที่ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากปีศาจแดงพร้อมยืนยันว่าไม่รู้สึกเสียดายแต่อย่างที่ปฏิเสธไป ผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วการที่อยู่กับโมนาโกต่อไปก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยมีฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จนักและเราสู้เพื่อหนีตกชั้นเท่านั้นนะฮะดังนั้นผมจะปล่อยมือพวกเขาไปได้อย่างไรถ้าหากย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่งั้นคงแชมป์แล้วเพื่อความสำเร็จโซชาชี้หนึ่งเรื่องที่แข้งปีศาจแดงต้องรีบแก้ไขโดยเร็วที่สุด แม้จะยิงประตูคู่แข่งได้มากมายถึง85ประตูแต่ก็ต้องแลกด้วยการเสียประตูถึง46ลูกซึ่งโอเล กุนนาร์ โซชาก็มองว่าหากปรับลดการเสียประตูลดลงทีมจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นไปอีกนะฮะ โอเล กุนนาร์ โซชากุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาชี้แจงหนึ่งข้อเสียของทีมชุดนี้และอยากให้ลูกทีมปรับปรุงให้เร็วที่สุดโดยได้เปิดเผยเบื้องหลังไว้ว่าจากทีมเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องที่โซชาเตือนอยู่บ่อยครั้งในช่วงหลังมานี้ก็คือเรื่องการเสียประตูที่ทีมมีอยู่บ่อยๆแทบจะทุกเกมโดยหากวัดสถิติในซีซั่นนี้ปีศาจแดงเสียประตูไปแล้วถึง46ประตูในทุกรายการซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วเกิดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูรวมถึงความไม่เด็ดขาดในแนวรับของทีม โซชาเปิดเผยไว้นะครับหลังจบเกมในลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาไว้ว่าเราต้องหาทางเอาชนะครึ่งหลังครึ่งแรกไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เราต้องการบางทีเป็นเพราะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบางทีเป็นเพราะสิ่งที่เราทำกันในสัปดาห์เราร้องขอให้พวกเขาเดินหน้าอีกครั้งหลังจากเกมที่เอาจริงเอาจังสูงมากขึ้นและมันทำให้เราใช้เวลาครึ่งหนึ่งในการเรียกแรงและพลังกลับมา มาคัส แรชฟอร์ดเป็นกองหน้ามาตลอดชีวิตเขามีเท้าที่เร็วประตูแรกเป็นการยิงที่ยอดเยี่ยมหลังจากก็มีการยกหลอกเขายังคงสามารถเรียนรู้ได้อีกเขายังสามารถดีได้กว่านี้และนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับทีมของเรามีนักเตะหนุ่มมากมายที่เราอยากจะทำให้ดีกว่านี้แต่ทุกๆเกมมันมีความสำคัญในกรณีที่เราไปอยู่ตรงนั้นทุกๆครั้งเราได้3แต้มก็ถือว่าเราทำงานกันได้เสร็จสิ้นและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำและทีมอื่นๆทำในสิ่งนั้นก็คือการส่งบอลเข้าประตูมากกว่าคู่แข่งและเรากำลังทำสิ่งนั้นแต่มีหลายเกมที่เราต้องไม่เสียประตู สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะกลับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตอนรับการมาเยือนของเรอัลโซซิดัดในศึกยูโรปาลีกรอบ32ทีมสุดท้ายซึ่งเป็นนัดที่2ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่25กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3ซึ่งในนัดแรกปีศาจแดงบุกมาชนะได้ถึง4-0นะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องเกมรับนี่แหละฮะผู้รักษาประตูก็ เรียกได้ว่าพลาดบ่อยนะฮะกองหลังจับคู่กันกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักฉะนั้นถ้าแก้ตรงนี้ได้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ได้ยาวๆเลยนะฮะ คนนี้ดีจริง ไอ้นี่มันร้ายพอสโกยกแข้งปีศาจแดงรายนี้ช่วยยกทีมสู่ world class หลังจากซีซั่นนี้ยิงไปมากถึง 15 ประตูในลีก เป็นดาวซัลโวในทีม และรองดาวซัลโวในลีกทำให้อดีตมิดฟิลด์ผู้เป็นตำนานของปีศาจแดงต้องเอ่ยปากชมบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่เข้ามายกระดับทีมให้ดีที่สุด และขึ้นสู่ทีมชั้นนำ พอสโกอดีตมิดฟิลด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงยุค 90 ก็ได้ออกมายกย่องบรูโน่ เฟอร์นันด์สเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของทีมและเวลานี้ ที่แม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาร่วมทัพได้แค่ปีเศษๆเท่านั้น แต่พาทีมยกระดับในหลาย ๆ ด้าน จนมาสู้กับบิ๊กทีมในลีกได้แล้ว โดยอดีตมิดฟิลด์พลังขาโหดรายนี้กล่าวผ่าน BT Sport ไปว่า มันมีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดเจนโอเล่นำแนวรุกของจริงเข้ามาสู่ทีม และเขาบรูโน่ เฟอร์นันด์สก็เป็นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่สำคัญเลย มีแค่โมซาลาห์ที่ยิงได้มากกว่าเขาในกันนี้ อิทธิพลที่เขามีกับทีมนั้นมันช่างยิ่งใหญ่จริงๆยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ก่อนที่บรูโน่จะมาร่วมทีม ทีมไม่ได้มีความสร้างสรรค์โอกาสหรือทำประตูได้มากเท่านี้ เขาไม่ได้สร้างผลกระทบมากมายนักในเกมพบกับนิวคาสเซิลแต่มันก็คือมาตรฐานที่เราคาดหวังจากเขาได้ในตอนนี้ อาซิสต์และการทำประตูจังหวะอาซิสต์นั้นโชคดี ผมคิดว่าเขาสร้างความแตกต่างให้กับทีม และของสโมสรอย่างแท้จริง อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าบรูโน่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในหน้าหนาวในซีซั่นที่แล้ว ด้วยค่าตัวสูงถึง 67 ล้านปอนด์หรือราว 2.7 พันล้านบาท โดยเจ้าตัวลงสนามกับปีศาจแดงไปถึงขึ้น 48 นัด ซัดไปถึง 27 ประตูกับ 18 แอสซิสต์ โดยหากนับซีซั่นนี้นะฮะ เจ้าตัวก็ลงสนามไปถึง 37 เกมในทุกฤดูกาล ซึ่งซัดไป 22 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ โดยราวนี้เขาคือแข้งรองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกที่ยิงได้ 15 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ซึ่งมีคนทำประตูมากกว่า แข้งรายนี้แค่คนเดียวนั่นก็คือดาวยิงหงส์แดงอย่างโมเมดซาลาห์ที่ทำได้ 17 ประตู และมีอีกหนึ่งแข้งที่แอสซิสต์มากกว่าแข้งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นก็คือแฮร์รี่เคนนะครับที่ทำไป 11 แอสซิสต์ฉะนั้นแล้วนะครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับปีศาจแดงจริงๆนะฮะ ก็ถือเรียกได้ว่าซื้อตัวได้ถูกจังหวะแล้วก็ถูกคนจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ